ครับผมพูดถึงความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจหน่อย
ครับ
นะครับวันนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลร่วมกับฟีฟ่านะเป็นเจ้าภาพจัดเรียกว่าสัมมนาประธานเทคนิคแปดชาติ
ครับ อ่า ก็ต้องบอกว่าคำว่าประธานเทคนิคเนี่ยแม้ว่าจะเป็นคำที่ อ่าไม่ได้ใหม่มาก แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมีบทบาทกับวงการฟุตบอล
ใช่
ของไทยค่อนข้างเยอะนะครับ คือแฟนฟุตบอลไทยเนี่ยรู้จักนิยามคำว่าประธานเทคนิคมากขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ อืม
อ่ามีการพัฒนาขึ้นอีกในระดับอาเซียนเลยใช่ไหม
ใช่
นะครับ
นะครับก็โอ้โหต้องบอกว่ามีหลายชาติชั้นนำมาหมดเลยนะ
ครับ
นะครับมีตัวแทนจากฟีฟ่ามาให้คำแนะนำใช่ไหม
ครับ
นะครับมีไทยสิงคโปร์ติมอร์เลสเตลาว นะครับเมียนมาออสเตรเลียกัมพูชา
ครับ
นะครับแล้วก็มีโค้ชเชงของเรานะครับเข้าร่วมประชุมด้วยก็ต้องบอกว่าไทยเราตอนหลังเป็นที่ยอมรับมากขึ้น
ครับ
นะครับในการพัฒนาวงการฟุตบอลของอาเซียน
ก็ ทั้งระดับเลยนะ ทั้งอาเซียนเอเชียนะครับ
อืม
จะเห็นได้ว่าช่วงหลังเนี่ยฟีฟ่าเขาจะมีการให้ไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลายอย่าง
ครับ อืม
อย่างเช่นช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ย เอ เอฟ ซี Annual Award
ครับ
นะครับ ไทยก็ได้รับสิทธิ์เป็นครั้งแรกเลยคราวนี้ฟีฟ่าเองก็มาโคกับการประชุม
ใช่
เกี่ยวกับประธานเทคนิคอีกนะครับในระดับอาเซียน
ใช่
ซึ่งฟีฟ่าจะส่งวิทยากรมาให้ความรู้ด้วยนะครับ
ครับก็อบรมนะฮะที่โนโวเทล
ครับ
Siamsport นะ
อ่า
นะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายน สามวันด้วยกัน
ครับ
วัตถุประสงค์นะครับทางท่านสมยศเองก็บอกนะครับบอกว่าก็ยกระดับการทำหน้าที่ของประธานเทคนิค
ครับ
แล้วก็ฝ่ายเทคนิคนะครับยกระดับความสำคัญทั้งเรื่องการพัฒนาเยาวชน
ครับ
รากฐานนะครับรากหญ้าในระดับเยาวชนต่างๆนะครับอบรมผู้ตัดสินด้วยกลยุทธ์บริหารงานการเงินมันอยู่ในโครงการนี้หมดเลย
อ่า ครับ อ่า คือต้องบอกว่าประธานเทคนิคเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ สูงกว่ากุนซือ
ใช่
ทีมชาติเพราะว่าจะเป็นการดูแลฟุตบอลทั้งระบบของสมาคม
ครับ
ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่ออาเซียนแน่นอนนะครับ
ใช่ ครับ